สวัสดีค่ะอานันต์นะคะ แล้วก็พบกับอานันต์อีกแล้วนะคะ ในช่องอานันต์ขายฟอร์ด Channel นะคะแล้วเราก็อยู่กันที่เดิมนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาในแนวพิเศษนะคะ ข้างๆอันเลยนะคะ จะเป็นชุดแต่งจาก ARB นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ว่าตัวชุดแต่งมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันอยากแจ้งให้ทราบนะคะว่าตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ขับ 4 นะคะ ในราคา 1,49,000 บาทนะคะ มาดูกันค่ะว่าชุดแต่งมีอะไรบ้างนะคะ เด่นๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นกันชนเหล็กนะคะของตัว ARB นะคะ ตัวนี้นะคะสปอตไลท์โซล่าตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ หรือว่าจะเอาทั้งเซตแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งทางแบรนด์ของ ARB เขาเคลมการรับประกันให้เลยถึง 5 ปีกันเลยนะคะ ซึ่งกันชนที่ติดมาด้านหน้านี้นะคะ อยู่ในวารันตีของตัวรถนะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเลยค่ะ เพราะว่าทางเขาเคลมว่าสามารถที่จะเข้าศูนย์ฟอร์ดเพื่อเคลมได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์เดี่ยวเนาะแล้วก็มาในส่วนของ ตัวด้านล่างนะคะที่เห็นอยู่นะคะเป็นหูสีแดงนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 6 ตันนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถซื้อแยกได้นะคะทางซ้ายและขวานะคะ ทางแบรนด์เขาเคลมได้เลยว่าสามารถจูงฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ ของตัวกิโลถึง 6 ตันเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ซึ่ง ตัวที่จะเป็นสีเทานะคะ ตัวนั้นจะเป็นกันกระแทกนะคะ ยาวไปถึงด้านตรงกลางของตัวรถนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ การกระแทกด้านล่างนะคะของตัวนี้ ซึ่งทั้งหมดนะคะที่อันพูดมาเนี่ยคือเขารับประกันให้ทั้งหมด 5 ปีนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้วารันตีของรถขาดด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถเข้ามาเคลมได้ที่ฟอร์ดได้เลยนะคะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวคิ้วนะคะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ซึ่งของเขาจะแปลกไปจากเดิมนะคะ ก็คือตัวของสีเนี่ยเขาจะทำให้เลียนแบบตัวสีรถจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็การไล่ตัวยางนะคะ จะไม่ใช่แบบการยิงซิลิโคนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบการอัดตัวยางเข้าไปเพื่อกันกระแทกนั่นเองนะคะสำหรับของตัวชุดแต่งของเขานะคะ อ่ะต่อไปนะคะมาในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเขาเรียกว่าเวลาเราไปท่องเที่ยวนะคะแคมปิ้งสามารถที่จะวางเต็นท์ได้หรือบรรทุกของได้ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลนะคะ แต่ถ้าเป็นระหว่างวิ่งนะคะ ก็อยู่ประมาณ 100 กิโล นะคะ แล้วก็ หลักๆเลยจุดเด่นของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโช้คนะคะ เป็นของ Oman Emu นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น P51 นะคะ จะมีโช้คทั้งหมดนะคะ 4 ต้นนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวแหนบนะคะ ตัวนี้ แหนบด้านหลังนะคะ ถ้าใส่เซตนี้นะคะ รถจะยกโดยปกติอยู่แล้ว 5 มิลนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถที่จะ ปรับความนุ่มนวลนะคะของตัวช่วงล่างได้ กรณีที่เราขับรถไปแล้วถนนขรุขระนะคะ เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาถึงเรา สามารถปรับให้เราขับแบบนุ่มนวลบนพื้นผิวขรุขระได้เลยนะคะ ซึ่งทางแบรนด์เขาการันตีให้เลยว่าเทียบเท่าหรือใกล้เคียงโช้คฟ็อกในตัวแรปเตอร์นะคะสำหรับตัวนี้ ซึ่งรถคันนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลัง 2 ด้านหน้า 2 นะคะ แล้วก็ตัวแหนบ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว roller lid นะคะ roller lid ตรงนี้จะเป็นแบบ manual นะคะ ซึ่งของแบรนด์เขาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ Mountain Top นะคะ แบรนด์นี้นะคะทำเกี่ยวกับ roller lid มาถึง 40 ปีนะคะ เป็นแบรนด์ของเดนมาร์กนะคะ ซึ่งจะมีแบบทั้ง manual แล้วก็ไฟฟ้านะคะ ซึ่งไฟฟ้ากำลังจะเข้ามาให้ทุกท่านชมไวๆนี้ค่ะ น่าจะอาจจะเป็นเดือนหน้าที่เขาแอบกระซิบมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถบรรทุกของได้เหมือนกันนะคะ น้ำหนักราวอยู่ประมาณ70 กิโลค่ะ คือบรรทุกของตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสินค้าแต่ละอย่างนะคะ ที่เป็นชุดแต่งของรถคันนี้นะคะ ทาง ABS นะคะเขาเคลมในการรับประกัน 5 ปีนะคะลูกค้า 5 ปีเลย อย่างพิเศษนะคะกันชนหน้าค่ะ ก็คือเข้าเคลมศูนย์ฟอร์ดได้เลย แล้วก็พวกระบบต่างๆนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ รวมถึงกรณีลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวนี้ชนแล้วแอร์แบ็กแตกแน่นอนค่ะ ซึ่งเขาเคลมมานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะเข้ามาดูชุดแต่งนะคะของรถคันนี้นะคะ เข้ามาชมได้ที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ เข้ามาเจอกับอนันต์ได้นะคะ หรือสนใจโทร 082-496-7839 นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อนันต์ไปก่อน สวัสดีค่ะ